ขอเสียงเลยแล้ว เอาสบาย
รอแป๊บนึงนะ มาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจาก ธนาคารครับ
ธนาคารจังหวัดพิษณุโลกเนาะเราอะ
สุโขทัยครับพี่
สุโขทัยมาคนละจังหวัดสุโขทัยกับพิษณุโลกมันติดกันใช่ป่ะอ๋อมาแล้วมา
เฮ้ยแม่หายไปไหนมาครับเนี่ยโอ้โห แม่ ทีมงานครับทีมงาน
เซฟแมนอยู่ไหนฮะ เซฟแมน ใครอะไหนอะไหนวะเนี่ย
ขออภัยพอดีเมื่อกี้เดินไปกินน้ำมานะครับขออภัยจริงพอดีผมพาจนคอผมจะแตกแล้ววันนี้
ไม่แกล้งใครด้วยนะมา
ผมก็ใครอยาก walk in ไหม มีไหม
มีใครจะให้น้ำ
สวัสดีครับผม
ก่อนไหม
ยินดีต้อนรับสู่มิตรไฟทัวร์พิษณุโลกครับผมกับผู้อ่านที่บิ๊กซีพิษณุโลกครับมือที่อะไร กายมาไหน โขทัยฝ่ามือ ฟาร์มอะไรนะ ปัญญากรมาไหน โอเคเด็กพิษณุโลกกับเด็กโขทัยโอเค สามคนนะมาตัวนวม ชก มันไม่ใส่มาก่อนนะ
แล้วทำไมพี่ไม่ใส่ให้ผมอ่ะ ไอ้อ้วน
อ้าว
พูดแทน
นี่
แจ๊หมัดแบบโอ้
โอ้ย
เมื่อกี้มึงแจ๊หมัดให้กูอยู่เลย
เดือดว่ะคู่นี้เดือดว่ะเฮ้ย มีของดีแม่งง้างมาจากบ้าน แม่งง้างมาจากบ้าน
โดนไม่โดน โดนไม่โดนหัวอยู่กับเพชรโดนดีวะโดนไม่โดน โอ้ยง้าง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  ง้างแล้วได้ผลไหมกูกระโดดเลยวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จ
หลังไม่ค่อยดีหลังไม่ค่อยดี
แวะพัก
แม่งต่อยเหมือนตบกระบาลอ่ะ
อย่าว่ายน้ำเยอะครับอย่าว่ายน้ำเยอะเร็ว ชกชกเอาเร็วเอาเร็วอย่ายืนจ้องกันเร็วไม่ใช่ปากกัดเอาเร็ว เอ้ย เอ้ยสาวได้สาว สาวได้สาว เฮ้ยอย่ากักครับพิษโลกดูเหมือนจะกักกักกันไว้นะครับผมจังหวัดอื่นปล่อยเต็มร้อย พิษโลกกักไว้นะครับผมปล่อยให้หมดปล่อยให้หมด แย่ เอาไปกันต่อไปกันต่ออุ้ยอย่าคายอย่าคาย ใส่ใส่ใส่
ใครมันยางเสียคะแนนนะเว้ย
จับให้หน่อยจับให้หน่อยกรรมการโอ้ยไป
โอ้ยเฮ้ยมึงใส่ก่อนแล้วค่อยใส่เขา
พร้อมยัง ดูช้าๆ slow slow นะคู่นี้ พี่เสงครับพี่เสงครับกดเพิ่ม speed คู่นี้ให้ที
ตัวกูเองยังไม่ไหวเลย
1 นาทีสุดท้าย
นาทีเดียวนาทีเดียว
ใส่ให้หมดใส่ให้หมดเราไม่ทำเขาเขาก็ทำเรา
โชว์เพื่อนๆหน่อยมาจากไหนก็โชว์เพื่อนๆหน่อย แบกศักดิ์ศรีครับพิษโลกโขทัย ไปต่อ
คู่ต่อไป2-2นะ
ขอเสียงเชียร์หน่อยครับ
30 วิสุดท้าย
แยกไปพี่ครับไปพี่
คู่ต่อไป2-2 2-2อีกแล้ว เอาไป เอาเชียร์หน่อยกองเชียร์เชียร์หน่อยให้ต่อยกันมาหน่อยเร็วเร็วอย่างเงียบอย่างเงียบพี่โลก เชียร์ไม่ขึ้นกองเชียร์กูก็เชียร์มวยกูก็ไม่ต่อยสักทีโอ้โห เหนื่อยแล้วเนี่ย เร็ว
4
3 2 1 โอ้ยหมดเวลาผมเดี๋ยวบอกนักชกคู่ถัดไปด้วยนะนะครับห้ามทำให้งานก่อยมาทั้งทีต้องให้ใส่เต็มร้อยต่อไป2-2แล้วคุณไม่ดู